นะครับผมเพื่อนเฮาปะเนาะอ้ายบ่าวติคนไทยย่อก็รอตะวันติมีฮอดการสนอยังบ่
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดช่องแม่เวียงน้องปังปอนค่ะ มาค่ะกินข้าวเย็นด้วยกัน
ดินเนอร์ทูบบ่
ไม่ได้ไลฟ์หลายวัน
ดินเนอร์ทูบติ
สวัสดีค่ะน้องพร
หึมาแล้วบ่หนึ่งท่านผู้ชมคนดูติดตามนะสวัสดีนะครับ
มาจากกินข้าว
ผู้ไทยอายมันรออีหลีราวานติ
ขอบคุณ ชมหนึ่งท่านชมหนึ่งนิ้วโป้งหนึ่งท่านผู้ชม <laughs> คุณน้องพร
อืม อืม
โอ้โหโอ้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 น้องพร
คุณหมอ
แอทสิริพรโยสีโพ สวัสดีค่ะ แอทสิริ
บ่ได้ ตามจริงมันคือ นี่คือชีวิตจริงที่เฮาบ่อาจหลีกทางมันได้ได้สิ่งคือมันล่าสุดของปล่อยสาวธันวาปีที่แล้วของห้าของเรานี่คือชีวิตจริงที่เฮาบ่บ่สามารถหลีกทางมันได้ กับความเสียใจบ่อาจหายไปง่ายๆดอกอิหยังต่อวะอืมเกินมาเห็นไหมจำอะไรยายแซ่บบ่ นี่คือชีวิตจริงที่เฮาบ่อาจหลีกทางมันได้ กับความเสียใจบ่อาจหายไปง่ายๆดอก โอ้ อันนี้นะบอกเจ้าของว่าพอสาใจให้มัน เมื่อไหนมันสุดซ้ำซากนะ อยากจะออกจากตรงนี้ไปแต่อายก็ยังฮักมักหลาย โอ้โอ้ มาเฮ็ดกันได้แท้คนใจหาย น้ำตาจนกัน บ่ไหว หัวใจมันหมุน เทมา มาได้ ให้น้ำตาของอ้ายเป็นสิ่งแทนใจส่งทางคนน้ำมือเจ้าลาอายมันเจ็บจนบืนลมบืนตาอาย เรื่องของเขามันเป็นไปบ่ได้แล้วต่อให้ฮักซ้ำใดอ้ายก็ยังเจ็บ หัวใจพังฟังไปในห้อยเล็บ คนใจหายเฮ็ดกันได้นอนห้องไห้ มันเสียใจหาไม่ได้แล้วก็เศร้า เอาทุกคน <coughs> พ่อพ่อ ทำเลยคนเป็น
หิวข้าวหิวข้าว <laughs> แต่ก็ร้องเพลงอยู่นะ
ซิงเกิลซิงเกิลไม่อยู่เออมาทุกคน ทุกคนกินข้าวดีกว่านี่คือซิงเกิลใหม่ทุกคน
เปิดอันนั้นดีกว่า
น้ำตาเพิ่นว่าสิกินตัวนี้บ่
อืม เป็นข้อหามันข้างคอ
เบิ่ง คนมาแซ่บๆด้วยกันเด้อมื้อนี้ นี่ก็ลาบเนื้อตำแตง สุมผักปลาแดก
มาเลยแก้ว
เจียว อันนี้จังได๋โอ้
ตะเกียทอด
เนี่ยเอ้ย หวาน
ปลา
ทุกคนหวานบ่แซ่บพี่น่ะ ตัวมันแซ่บพี่ทุกคนปลาแห้ง
ปลาขาว
แห้งกระแดงเอาปลาโคเรือเบิ่ง อันนี้แม่นติ
รู้จักอยู่บ่ทาง
บ่ถามคือบ่ถามว่า
อืม <coughs>
ทำทางตึกบ่ถาม คุณน้อฟีโลโซนี่
เปิดเพลงมาเสมอ
นี่ เข้าไป
เปิดเพลงมาเสมอ
แล้ว แล้ว
พอขาฟิว
อืมมันบ่เห็นเห็นมั้ยนี่ทำไม นี่แซ่บๆกินบ่เดี๋ยว นี่เอาเอาอีบ่เอาขาวบ่
อืม
เอาขาวแซ่บๆนี่ นี่นะ เอาบ่ แซ่บเลย
โอ้ยรักแร้เต็มปากอยู่
บ่เอา นี่ นี่
สวัสดีค่ะเก้าท่านผู้ชม
อื้อหือ มาแซ่บ
สวัสดีค่ะสิบสามท่านผู้ชม
คนดูสิ
ขอบคุณนะคะ
อืม
เข้ามารับชม
อืม
ไปแกะมาดู
อืมอืม
มันคือสีแสบๆ
นะก็หากลัวเรื่องทำไม
มันคือสีต้องลองอืม
เบิ่มกังไหม
มันกรอบยำกินเลย
ได้บ่ล่ะโอ้
เออ
โอ้อันอันอันใดอยู่ตัวนี้
มาให้จะยำเลย มันกรอบดี
อืมเอาทำดีๆเฮ้ยมันแซ่บบ่ให้เราโอเคทำดีๆตึกทองมันนะแต่ว่ามันก็มีกังอยู่ยังมันก็ได้อยู่ท้องป่าได้อยู่ข้างขึ้นเลยคำยำอะไรก็ได้อยู่กรอบมันดีเดี๋ยวนะอันพวกต้นนี้เนี่ยมัน
ขอบคุณค่ะสี่นิ้วโป้ง
ทำไมเขารู้บะ
หกคนดู
นะ อืม
ได้กินได้เอาข้าวให้กับว่าเพิ่นซุ่มย่างมันบ่ท่านมีเวลาทานบ่
มันบอกมันมันมีอยู่
อืมจังหายบ่
มี ส่งมาแล้ว ยังมีอยู่นะ เข้าไปอยู่ แต่มึงเติมแล้วมึงวันเสาร์
ว่าไงแอคตัวไม่ซื้อพอมากิน ก็คือมาเพราะว่าก็คือกินกินแล้วก็ว่า
อืม
กินมาจากทางอื่นน่ะล่ะขันมาเถอะ
จนเลย ขายเกียร์ไปหรอ บ้านอุ้ยยาไปแล้ว
ไปกินแต่ข้าวเพื่อนผู้อื่น
ของแท้เนาะของมัน เนาะ คือเดี๋ยวว่าเฮ้ย มันพามนะครับ อันนี้ผู้สวดตรงตรงแบบ มีแบบเพื่อของได้ตรงตรงตรงของของมันเนาะ เขาถามอะไรตรงนี้
อืม
แบบนี้อีกพกหัวบ้างมาของเล่นมามาแบบเลย อันนี้เป็นของมันเนาะ จับเลย มันง่ายเลย เออ ท่านปลูกต้นกล้วยครับเออเรือได้
ฮะ
ไม่ใช่เดินบันไดแน่บ่ มันตามพระลงบอกมันนะบอก
เอ้าลืมบ่บันไดแล้วมาบ่
หึ ประมาณตะวันอยู่ แต่พ่อทำไมไปหาเลยนะ
อืม อืม
เพราะจะปลูกต้นกล้วยแล้วตรงมันเอาลงมาเนี้ย
รู้จัก <laughs> ลืมมาแก้ไปอั่นทำงานนำผู้อื่นนะ
เริ่ม
ลืมมาลง
แกจะขาดจากนั้นเรื่อง คือถ้าเราจะเป็นสภาพของนี่ทุกคนเอาลงบ่มันจะมีเบิ้ง มาที่ก้นวัวจะแบบนี้ ถ้าอยากสร้างได้เนาะ
บ่ต้องว่าซื่อเด้อ
ฮะ
บ่ให้ว่าซื่อว่าออกมาแต่ผลโลด
หาคนบ่
อืม ไปสกลได้หลายอย่าง
เหรอ
ไปต้นกล้วย
มันนอนนอนบอกคนนั้น
ไปนาใช่
เล็กนอนติดตอนนั้น
เออ
รักมันสิ บ่
อิ่มแล้ว
อืม
อิ่มแล้ว
นี่บ่
อืม
ไปเลยเดี๋ยว
อิ่มแล้วโอ้ มันกินยา ไม่อยากเดินไปเลย ต้องเหาะไปแล้ว
แล้วก็
ไปกินก่อน
เธอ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 ว่าอย่างก็
ไม่อยากเดินไปเลยต้องเหาะไปแล้ว
เธอจะกินไง อืม ไม่เอา อืม
มาลาบเนื้อ
อืม
มาลาบเนื้อไหม
เอาไปกิน
เอามา
กินแล้วบ่ ไป กินอยู่บ่ อืมอืมอืม อืมมามา ฮะ นี่ได้บ่ นี่เด้อ อันนี้บ่กินมันแล้ว อืม บ่ทันบ่ <coughs> อืม อันในตู้แล้วมันมีอย่างเอาอันเนี้ย
เอ๊ะ หรือว่ามีวะ
ดูที่ละ
มีมีมี
กระดูกไก่กาอะไรกัน
ไม่
เนี่ย
ซั่วไก่กับ
อืมเอามาดูสิมันเสียยังเอาเอามาให้หมอดูดิมันเสียยังขึ้นมา
ไก่กับกับแกง ซั่วไก่กับแกง
มันเสียยังเสียแล้วบ่ยัง
บ่ต้องดูแล้วเขาเสียแล้ว
ฮะ เอามาให้หมอดูสิมันเสียยังขึ้นมาเอามาเอาดูสิ ยังคือเสียไหมเสียเสียบ่
โอ้ยแม่ห่อไปตาก้อยแล้วเอากลับมา
ป้าอืม
โอ้ยเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
บ่ได้บ่
ไปแล้ว
บ่ได้บ่
เออ บ่มี
มีอีบ่ติอืม
ไม่มีแล้ว
อ่ะ
เอาไปตั้งมือพุ่นแล้ว
อืม ไปหน้า
โอ้โห เอาเย็นเยอะแยะเลย
อิหยัง อืมให้ตอนนั้นสบายบ่นะ อืม
มือเธอโทษเด้อฉันบ่มีเงินในโทรศัพท์เด้
ยังก็
บ่ได้โทรเด้อ
โอ้เป็นหยัง
โทรแก
เออ
ถ้าบ่มีเงินตะเครื่องเด้
อืม
ทุกคนแม่เวียงขอตัวลงไลฟ์แค่นี้นะคะ หนาวมาก
ขึ้นลง บอกขึ้นกับลงบอก
หนาวหนาวหนาวจะไปหาอาบน้ำ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ
ไหน
ที่ชมให้กำลังใจ
ไหนบอก tomorrow บอก